วันนี้เราจะมารีวิว power bank กันครับ เป็น power bank ที่จ่ายไฟแรงสูงมาก จ่ายแรงจนถึง สองร้อยสิบ วัตต์เลยนะครับ และดีไซน์เนี่ยก็สวยหรูมากครับผม ในคลิปวิดีโอเนี้ยผมจะลอง test ให้ทุกคนดูแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่า power bank จากแบรนด์ zmi เนี่ยจะเป็นยังไงกันนะครับสวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Cam BKK นะครับผมนี่คือช่วงรีวิวตามกระแส วันนี้ผมจะมารีวิว power bank ตัวหนึ่งครับผมแบบ power bank ที่จ่ายไฟได้สูงสุดเนี่ยถึง สองร้อยสิบ วัตต์เลยครับผมโอ้โหมันจ่ายไฟอะไรเยอะขนาดนี้ใช่ไหมครับผมเดี๋ยวเรามาลองดูกันกับเจ้าตัว power bank ตัวนี้ครับผม zmi qb แปดสองหก จี ครับนี่นะครับผมเป็นเจ้าตัว power bank ตัวนี้นั่นเองนะผมก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณทาง zmi ด้วยนะครับผมที่ส่งเจ้าตัว power bank ตัวนี้มาให้ผมรีวิวนะครับผมก็เป็นสปอนเซอร์ให้กับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็เดี๋ยวเรามาดูรอบๆกล่องกันก่อนนะครับผมกล่องด้านหน้าเนี่ยครับผมเขาก็จะมีเป็นส่วนในรูปของ power bank เนาะแล้วก็มีสัญลักษณ์ zmi แล้วก็มีเขียนไว้ว่า zmi Power Pack No ยี่สิบนะผมน่าจะเป็นรุ่นที่ ยี่สิบ ของเขานะครับรุ่นตัวนี้มันจะมี สอง รุ่นนะครับผมทุกคนจะมีรุ่น คิว บี แปดสองหก จี กับ คิว บี แปดสองหก นะครับผมไอตัว คิว บี แปดสองหก เนี่ยจะสามารถสั่งซื้อได้ใน Lazada ทั่วไปเลยแต่ถ้าเป็นรุ่นที่ผมนำมารีวิวเนี่ยเป็นรุ่นตัว G ครับผมเพิ่มขึ้นมาจะหาซื้อกันได้ยากนิดนึงนะครับผมแต่ว่าการใช้งานเนี่ยแทบจะคล้ายคลึงกันหมดเลยครับผมแค่จะเพิ่มแรงวัตต์จาก สองร้อย วัตต์ขึ้นมาเป็น สองร้อยสิบ วัตต์ครับผมในรุ่น คิว บี แปดสองหก จี ตัวนี้นะครับอ่ะหน้ากล่องเขาเขียนไว้เลยนะผมว่าสามารถชาร์จได้ สาม ตัวเป็นแบบ fast charge ด้วยนะครับผมชาร์จสูงสุดเนี่ยได้ สองร้อยสิบ วัตต์นะผมแบตเตอรี่เนี่ยมีความจุอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับอ่ะมาเปิดกล่องกันครับผม อืมว้าวสวยงามนะผมทุกคนนี่นี่นี่เอาตัวอันนี้ออกมาก่อนอ่ะในกล่องตัวนี้เขาจะมีเจ้าตัว power bank ตัวนี้มาให้เรานะครับนี่ข้างล่างนี้เขาเป็นสัญลักษณ์โลโก้ของเขานะ zmi หรือ zmi นะผมข้างล่างก็จะเขียนว่า สองร้อยสิบ วัตต์นะครับผม สองหมื่นห้าพัน มิลลิแอมป์ power bank นะครับผม Design by zmi นะครับผมอ่ะขอวางไว้ก่อน ในส่วนของอุปกรณ์ในกล่องนะครับผมก็จะมีเป็นสาย ยู เอส บี ซี ครับผม to ยู เอส บี ซี นะครับผมทั้งสองหัวจะเป็น ยู เอส บี ซี ทั้งหมดนะครับเขาส่งมาให้ด้วยนะแล้วก็มีอีกอันนึงก็คือเป็นสายแบบ ยู เอส บี A to ยู เอส บี ซี ครับผมก็คือ Type A มา Type C นั่นเองนะครับผมอันนี้น่าจะเป็นสายชาร์จไวที่เขาแถมให้มานะครับแล้วก็มีคู่มือครับผมมีแค่นี้นะผมในกล่องอ่ะเราขอเก็บกันก่อนนิดนึงเรามาดูเจ้าตัว power bank กันดีกว่าครับผมเจ้าตัว power bank ตัวนี้ผมจะจ่ายไฟสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ สองร้อยสิบ วัตต์นะครับผมแต่ไม่ได้จ่ายแบบว่า หนึ่ง รูเนี่ยจ่ายได้ สองร้อยสิบ วัตต์นะเขาจะมีรูมาให้ สาม รูครับผมจะมี ยู เอส บี Type C ยู เอส บี เอ แล้วก็ ยู เอส บี Type C ครับ ในส่วนของ ยู เอส บี เอ เนี่ยเขาจะจ่ายไฟสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อย วัตต์นะครับผม ส่วน ยู เอส บี Type C ทั้ง สอง อันเนี่ยจะมีอันนึงจ่ายได้ สี่สิบห้า วัตต์นะผมกับอีกอันนึงจ่ายได้ หนึ่งร้อย วัตต์ ก็เท่าที่สังเกตก็น่าจะเป็นสีเหลืองใช่ไหมที่จ่ายได้ หกสิบห้า วัตต์ น่าจะจ่ายกำลังไฟได้สูงมากกว่าสีดำนั่นเองนะครับ ในส่วนของ Input ชาร์จแบตเข้าไปเนี่ยเขาก็ให้มา fast charge เหมือนกันนะ คือเราสามารถชาร์จได้ในส่วนของ ยู เอส บี Type C ทั้ง สอง รูเลย แต่ชาร์จพร้อมกันไม่ได้นะ เอาเสียบสาย ยู เอส บี สอง อันเนี่ยมาเสียบพร้อมกันเนี่ยใช้ไม่ได้นะครับผม เดี๋ยวมันจะทำให้เจ้าตัวแบตเตอรี่ข้างในเนี่ยมันจะร้อนเกินไปนะ เออ และในส่วนของดีไซน์นะครับผมนี่ตรงปุ่มของ power เขาก็จะมีมาให้เพื่อให้เรากดดูว่าแบตเตอรี่ของเราเนี่ยเหลือกี่เปอร์เซ็นต์แล้วนะครับผม ตอนนี้ผมก็เหลือประมาณ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ ในส่วนของเจ้าตัว power bank ตัวนี้เขาเคลมกันว่าสามารถชาร์จ MacBook Pro ขนาด สิบสาม นิ้วเนี่ยได้ หนึ่งจุดสาม ครั้งเลยนะครับ อันนี้ต้องบอกว่าในการชาร์จเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของเจ้าตัว power bank ตัวนี้นะ แต่ถ้า power bank ไม่เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็อาจจะไม่ได้ หนึ่งจุดสาม ครั้งนะครับผม <laughs> แล้วเขาเคลมอีกอย่างหนึ่งนะว่าสามารถชาร์จ iPhone สิบสอง เนี่ยได้ถึง ห้า ครั้งในการชาร์จเจ้าตัว power bank เนี้ยหนึ่งรอบครับผม แล้วก็ส่วน iPad Pro ก็สามารถชาร์จได้ หนึ่งจุดเก้า ครั้งครับผม ซึ่งผมคิดว่ามันก็เหมาะนะกับการใช้งานในแต่ละวันของเรานะครับ แถมเราเนี่ยยังสามารถพกพาขึ้นเครื่องบินเนี่ยติดตัวขึ้นไปด้วยอีกได้นะครับผม เพราะว่าในส่วนของเจ้าตัว power bank ตัวนี้มันมีความจุอยู่ที่แค่ สองหมื่นห้าพัน มิลลิแอมป์เท่านั้นนะครับผม แล้วก็เขาก็ยังบอกรายละเอียดด้านข้างด้วยเผื่อว่าทางสายการบินเขาขอตรวจเช็คเนี่ยเขาก็จะมีรายละเอียดข้างๆต่างๆเนี่ยสามารถตรวจเช็คได้นะครับผมว่าผ่านมาตรฐานความปลอดภัยของเขาหรือเปล่านะฮะ เออ มันก็ดีอย่างนี้นะ สามารถพกพาไปไหนก็ได้ แต่มันติดอยู่อย่างหนึ่งทุกคนเรื่องน้ำหนักนะผม น้ำหนักของมันเนี่ยหนักอยู่พอสมควรนะ ห้าร้อยแปดสิบ กรัมนะครับ คือผมบอกเลยว่าถ้าใครพกพาไปไหนมาไหนแบบชีวิตประจำวันเนี่ยผมบอกเลยว่าน่าจะไม่ไหวนะ มันหนักมากพกใส่กระเป๋า แต่ถ้าทุกคนมีกระเป๋าใบใหญ่อาจจะไม่รู้สึก แต่ถ้าแบบใครมีกระเป๋าใบเล็กๆ แล้วเอาไปพกพาอันใหญ่ขนาดเนี้ยผมรู้สึกว่ามันน่าจะหนักพอสมควรนะครับสำหรับ power bank ที่มีขายอยู่ในท้องตลาดทั่วไปอาจจะเป็นทางเลือกที่ดีกว่า แต่ถามว่าถ้าทุกคนเลือกความรวดเร็วความสะดวกสบายชาร์จแป๊บเดียวแล้วเต็ม ผมคิดว่าเจ้าตัวเนี้ยเหมาะครับผมทุกคนสามารถชาร์จแป๊บเดียวเก็บเข้ากระเป๋าแล้วก็ไม่ต้องหยิบมันออกมาใช้อีกเลยก็ได้ครับผม เออหรือว่าจะพกติดรถไว้ก็ได้นะครับผมเออขนาดของมันเนี่ยจะอยู่ที่ เจ็ดจุดสี่ คูณ สามจุดสอง นิ้วครับผม ส่วนความหนาของมันเนี่ยจะหนาอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่ง นิ้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นขนาดที่กำลังโอเคนะสำหรับแบตเตอรี่ที่เขาให้มานะครับผม Power Bank zmi ตัวนี้นะครับผมมีระบบป้องกันอุณหภูมิกระแสเกินแรงดันไฟฟ้าเกินและไฟฟ้าลัดวงจรด้วยนะครับ อุปกรณ์ที่รองรับสำหรับเจ้าตัว Power Bank ตัวนี้นะผมบอกเลยว่าแทบจะทุกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับผมโทรศัพท์ iPhone Samsung Xiaomi Redmi Realme iPad MacBook Mac Pro โอ้โหแทบจะทุกอันนะครับผมสามารถใช้เจ้าตัว Power Bank เนี่ยชาร์จได้เลยนะครับแล้วต้องบอกแบบนี้นะผมได้ทดลองชาร์จดูแล้วครับผมในส่วนของ iPhone ของผมเนี่ยผมเริ่มชาร์จจาก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช้เวลา สามสิบ นาที ผมจะทดสอบดูว่ามันจะชาร์จไวไปถึงกี่เปอร์เซ็นต์ iPhone ของผมเนี่ยใช้เป็นรุ่น สิบสาม Pro Max นะครับผมหลังจากที่ผมเริ่มชาร์จไปเนี่ยผ่านไปประมาณ สามสี่ นาทีเนี่ยแบตเตอรี่ก็เริ่มขึ้นมาเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะก็ถือว่าไวอยู่พอสมควรนะทุกคน และพอผ่านไปอีกสิบนาทีเนี่ยแบตเตอรี่ก็ขึ้นมาประมาณ สามสิบหก เกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว แล้วพอไปถึงช่วง ยี่สิบ กว่านาทีเนี่ยก็ได้เกือบ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ ผมเริ่มชาร์จ iPhone ตอนที่มัน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จนตอนนี้ครบ สามสิบ นาทีแล้วได้แบตเตอรี่มาทั้งหมด หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ และหลังจากชาร์จเสร็จเนี่ยผมก็ลองจับหลังตัวเครื่อง iPhone เนี่ย iPhone ผมเนี่ยมีความร้อนขึ้นมานิดนึงนะรู้สึกอุ่นๆได้ถึงความร้อนของแบตเตอรี่นะแต่ในส่วนของ power bank เนี่ยไม่มีความร้อนอะไรเลยครับผมรู้สึกตกใจมากในเรื่องของความไวมากเลยนะครับ คือมันสามารถชาร์จได้ไวมากจริงๆ ผ่านไปแค่ สามสิบ นาทีเองก็ได้มา หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับผม iPhone เนี่ย หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็สามารถอยู่ได้เพียงพอตลอดทั้งวันแล้วครับผมและในส่วนของตัว power bank เองเนี่ยจาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็จะลดลงเหลือเพียงแค่ แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับผม ก็ถือว่ายังนำไปชาร์จอะไรได้อีกหลายอย่างครับผม ในส่วนของ Quick Charge ยู เอส บี Type A นะครับผม ผมก็ได้ลองชาร์จและกับตัว Realme ของผมเนาะ ทุกคนจะเห็นว่าผมชาร์จแบบปกติโดยการเสียบสายชาร์จเป็นหัวของ SuperVOOC ชาร์จเร็ว ห้าสิบ วัตต์เนี่ยของทาง Realme เองเนี่ยมันจะขึ้นเป็นว่า SuperVOOC ชาร์จไวเลย แต่พอมาใช้เจ้าตัว power bank ตัวเนี้ยมันจะไม่ได้ขึ้นแบบนั้นนะครับผมจะขึ้นเป็นแค่ Quick Charge ปกติทั่วไปครับ ความเร็วจริงของเขาเนี่ยเขาเคลมไว้ หนึ่งร้อย วัตต์นะ แต่ผมดูแล้วน่าจะไม่ถึง หนึ่งร้อย วัตต์นะฮะเออแล้วผมก็ได้ลองชาร์จกับเจ้าตัวโทรศัพท์ Realme ของผมนะครับผมจากแบตเตอรี่ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมจะใช้เวลาชาร์จทั้งหมด สามสิบ นาทีนะครับผมเราจะมาดูกันว่ามันจะชาร์จไปได้กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ พอผ่านมาสิบนาทีทุกคนจะเห็นว่าแบตเตอรี่ของผมเนี่ยมาอยู่ที่ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ ก็ถือว่าไวอยู่พอสมควรนะ พอเวลาผ่านไปอีกประมาณ เจ็ด นาที ตอนนี้แบตเตอรี่ก็ขึ้นมา สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วเพิ่มขึ้นมาอีก สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วโดยใช้เวลาเพิ่มไปเพียงแค่ เจ็ด นาทีเท่านั้นครับ หลังจากนั้นก็ใกล้จะครบ สามสิบ นาทีแล้วผ่านมาประมาณ ยี่สิบเอ็ด นาทีแล้วครับผมแบตเตอรี่ของผมเนี่ยจะอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับผมจะเห็นได้ว่าเวลาผ่านไปประมาณ สามสิบสี่ นาทีเนี่ยแบตเตอรี่ของผมเนี่ยจะได้ หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองครับสำหรับ Realme เอ็กซ์ ทู Pro นะครับผมอันนี้ทุกคนก็ดูผลทดสอบตัวนี้ไว้ประกอบการตัดสินใจนะครับผมตรงนี้ผมก็ลองชาร์จพร้อมกันทั้ง สาม เครื่องดูนะเออก็มีทั้ง iPad iPhone แล้วก็ Realme ของผมนะก็ถือว่าชาร์จเร็วทุกอันครับผมแบตเตอรี่ก็ขึ้นไวอยู่พอสมควรครับตรงนี้ผมถ้าใครอยากจะหาซื้อเจ้าตัว Power Bank zmi QB แปดสองหก นะผมสามารถสั่งซื้อได้ใน Shopee ได้เลยครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอให้นะครับราคาของมันเนี่ยจะอยู่ที่ สองพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับผมแต่ในส่วนที่ผมนำมารีวิววันนี้เป็นในส่วนของ คิว บี แปดสองหก จี ครับผมคือกำลังไฟมันจะเพิ่มมาจาก สองร้อย วัตต์เนี่ยเป็น สองร้อยสิบ วัตต์เท่านั้นเองครับผมในส่วนของสเปคอื่นๆต่างๆเนี่ยแทบจะเหมือนกันหมดเลยครับผมความจุก็ สองหมื่นห้าพัน มิลลิแอมป์เหมือนกันครับผมก็เลยคิดว่าทุกคนไปซื้อในส่วนของ คิว บี แปดสองหก ดีกว่าครับผมคือมันหาซื้อได้ง่ายกว่าอันนี้มันต้องสั่งจากต่างประเทศมานะคิดว่าน่าจะไม่คุ้มค่าสักเท่าไหร่กับค่าส่งนะครับใครสนใจก็คลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะผมผมทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วผมใน Shopee นะครับผมราคา สองพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทก็ถือว่าไม่แรงมากครับผม โอเคผมสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับผมสำหรับเจ้าตัว power bank zmi qb แปด สอง หก จี นะครับผมก็ใครสนใจก็ไปหาซื้อกันดูได้ครับผมไปแล้วนะผมวันนี้เดี๋ยวมีอะไรดีๆเด็ดๆโดนๆหรือว่าอะไรแปลกๆใหม่ๆที่มันไวๆแบบนี้อีกเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ทุกคนดูกันครับผมอะไรที่เป็นกระแสเดี๋ยวผมจะจับมารีวิวให้หมดเลยนะครับไปแล้วนะผมสำหรับวันนี้ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับผมไปแล้วผมสวัสดีครับ